พิธีลงนามบันทึกเจตจำนง ระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กับศูนย์การแพทย์ไวเดนเยอรมนี และสถาบันเทคโนโลยีเดกเกนดอฟแห่งเยอรมนี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จัดพิธีลงนามบันทึกเจตจำนง ระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กับศูนย์การแพทย์ไวเดนเยอรมนี และสถาบันเทคโนโลยีเดกเกนดอฟวิทยาลัย วิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งเยอรมนี ที่อาคารสำนักงานอธิการบดี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ และข้อตกลงที่จะร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการวิจัยร่วมกัน การแลกเปลี่ยนคณาจารย์ การแลกเปลี่ยนนักศึกษาระดับปริญญาเอก และนักศึกษาแพทย์ที่ได้รับการคัดเลือกภายใต้โครงการวิจัยครั้งนี้ โดยการลงนามบันทึกเจตจำนงครั้งนี้ จะมีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลา สาม ปี นับจากวันที่ลงนาม รองศาสตราจารย์ดรปัญญารุ่งเรือง รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กล่าวว่าปัจจุบันสังคมโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ จึงต้องร่วมกับหน่วยงานอื่น เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการ ขณะที่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สารเนตร ไวยคกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กล่าวว่าจะมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและคณาจารย์ ไปยังประเทศเยอรมนี เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ทั้งด้านการเรียนและการสอนให้ดียิ่งขึ้น
เราจึงต้องอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกันระหว่างมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆ ไม่เฉพาะในเยอรมัน ซึ่งเราจะต้องทำงานต่อไปในหลายประเทศ ซึ่งคณะแพทย์ได้บุกเบิกที่ประเทศเยอรมันก่อนนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ขอขอบคุณท่านคณบดี และขอขอบคุณผู้แทนจากทั้งสองสถาบันที่มาเซ็นเอกสารแสดงความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคต
สิ่งที่คาดหวังและเราจะได้ดำเนินการร่วมกันในอนาคตนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือการเรียนการสอนมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษานะครับ อันที่สองก็คืออาจารย์เพื่อพัฒนาอาจารย์ด้วยกัน จะมีโครงการแลกเปลี่ยนอาจารย์ ข้อสามก็คือจะมีการสนับสนุนทางด้านงานวิจัย ในปัจจุบันระบบออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับ เราสามารถที่จะติดต่อกันโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาก็ได้นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ เราก็จะมีงานครั้งแรกนะครับ เป็นการประชุมทางด้านการแพทย์ระหว่างทางเยอรมนีกับทางไทย ซึ่งจะมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นผู้สนับสนุนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งจะมีการบรรยายร่วมกัน
Because, um, as you know, I'm originally from Myanmar, and so my father told me all the time, if you go to the future, you have to go to the background. And so uh, when I talk with our friends here, and so it was really warmly welcome. And so I think we can develop much more cooperations than that, what we have started. And think in the time of the globalization, we have to know each other much better for the better treatment of our patient in Thailand and also in Germany.